ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Maeyingjapan ช่องที่เต็มไปด้วย เนื้อหาความรู้สาระเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่น และสิ่งดีๆที่อยากจะนำมาแบ่งปันให้ทุกคนได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ วันนี้ ขอนำเสนอคำศัพท์เกี่ยวกับ สี่สิบเจ็ด อาชีพที่เราควรรู้ไว้ไปฟังกันเลยค่ะ ก่อนที่จะไปฟังประโยคภาษาญี่ปุ่นในวันนี้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ กดไลค์กดแชร์ หรือถ้าใครอยากจะไปติดตามแม่หญิงในช่องทางอื่นๆ สามารถพบกันได้ที่ Facebook TikTok แล้วก็ Instagram นะคะ ค่ะมาเริ่มฟังกันเลยค่ะ ฮากาเซ นักวิชาการ ผู้เชี่ยวชาญ ด็อกเตอร์ เคียวจุ ศาสตราจารย์ เซนเซ ครู ไลบุโคจิงกุ โค้ชไลฟ์สด นิวส์แคสเตอร์ ผู้อ่านข่าว ผู้ประกาศข่าว เซจิน นักบุญ เซบุสึกากุชะ นักชีววิทยา คางาคุชะ นักเคมี โชเซสึคะ นักเขียนนิยาย เซจิกะ นักการเมือง ไกโคกัง นักการทูต ชูโดชิ นักบวช โคโกงาคุชะ นักโบราณคดี เทจินาชิ นักเล่นกล เปียนิสโต นักเปียโน คางาคุชะ นักวิทยาศาสตร์ เฮียวโรนคะ นักวิจารณ์ เคไจงาคุชะ นักเศรษฐศาสตร์ ชูชูคะ นักสะสม ทันเต นักสืบ กัคุเซ เซโตะ นักเรียน คาชุ นักร้อง เซนชิ นักรบ บ็อกคุซะ นักมวย เอ็นเจ็ตสึคะ นักพูด โบเค็งชะ นักผจญภัย เท็ตสึกะคุชะ นักปรัชญา ฮัตสึเมคะ นักประดิษฐ์ เซนซุยฟุ นักประดาน้ำ โฮริสึคะ นักกฎหมาย เซยู นักพากย์ สปอร์ตส์มัน นักกีฬา ฮงยาคุชะ นักแปล ซึยาคุชะ ล่าม ビジネスマン นักธุรกิจ โจยู นักแสดงหญิง ไฮยู นักแสดงชาย คังโกชิ พยาบาล อิชะ แพทย์ หมอ คังโคเกียกุ นักท่องเที่ยว ดานซา นักเต้นรำ องงาคุคะ นักดนตรี อุรินุชิ ผู้ขาย มังงะคะ นักเขียนการ์ตูน ซักกะ นักเขียน โนกะ ชาวสวน เบงโกชิ ทนายความ หวังว่าคลิปวันนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่กำลังเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นด้วยตัวเองนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ใครมีคำถามเขียนไว้ในคอมเมนต์ เราจะมาเก่งภาษาญี่ปุ่นไปด้วยกันค่ะ